สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง พี พี Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราเดินทางอีกแล้ว เราเดินทางบ่อยมากเลย วันนี้เราจะไป ชุมพรไปเอารถ มอเตอร์ไซค์ของเรานะคะ เราก็เพิ่งออกจาก บ้านค่ะ ออกจากแคมป์ไม่ใช่บ้าน เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ
ทำไมเขาไม่บอกว่ากี่บาท
ไปต่อค่ะ
ไปใส่กรอบแขวนบูชาไว้ในที่ที่สมควร
นี่นะคะเราอยู่ทางด่วนค่ะ
ประสบการณ์ผ้ายันรอยเท้าหลวงพ่อคูณไม่ไหม้ไฟ
นี่ค่ะ ช้าง
ที่แสดง ให้เห็นชัดในความ
สามหัว
สามเสียน
ศักดิ์สิทธิ์ ให้ผู้ศรัทธาได้รับรู้ไม่ใช่ว่าจะเกิดเพียงครั้งเดียว
สามเสียน เหรอ
เอราวัณ
ซึ่งอาจจะทำให้คิดได้ว่าเป็นเพราะฟลุก
เอราวัณ
เอราวัณสาม
หรือว่าเหตุบังเอิญแต่ว่าเกิดขึ้นแก่หลายหลายท่าน
เอราวัณสามเสียน
หลายเหตุการณ์ อย่างคราวหนึ่งหลวงพ่อคูณมีดำริจัดสร้างวัตถุมงคลชุดสองห้า
เราอยู่ที่ทางด่วนค่ะ
เมื่อประมาณ
แวะปั๊มเข้าห้องน้ำนะคะ เราขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ตอนนี้เวลา ห้าโมงกว่าแล้วเรายังไม่ถึงเลย เดินทางยาวไป ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลย สมุทรสงครามค่ะตอนนี้ ยังอีกยาวไกล เราก็ยังไม่ถึงเป้าหมายเลยนะคะ ก็ใกล้จะมืดแล้ว ออกจากแคมป์ก็สิบโมงกว่า ใกล้จะมืดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ใกล้จะมืด หกโมงกว่าแล้ว นี้เราก็อยู่ประจวบแล้วค่ะ ภูเขาสวยๆค่ะ
โอ้ฝนตกตก ฝนนั้นนี่มืดตึ๊บ
แต่ฟ้ามืดตรงนี้ฟ้ามืดค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแคมป์แล้วนะคะ ก็เป็นเวลาตีสี่ตีห้าเราไปเอารถ สภาพรถคือแบบว่าดูไม่ได้เลยอะค่ะ เราก็ถึงแคมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราออกออกจากแคมป์ก็สิบโมงกว่ามาถึงก็ตีสี่กับตีห้าโซเฟอร์ก็คือคุณพ่อนะคะ ขับรถคนเดียวทั้งขามาทั้งขาไปค่ะ นะคะลูกนี้แม่มาแล้วค่ะลูกดีค่ะ เออเออเออนี่ค่ะเราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อย ปลอดภัยดีค่ะ จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ค่ะ เราถึงแคมป์อย่างปลอดภัยค่ะ เราก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะ
โอ้ยถึงออกถึงเก่า
ขอนอน ขอตัวนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย